ครับผมเดี๋ยวจะมื้อนี้จะพาไป อ่ายามพี่น้องเราที่อยู่โปรตุเกสนะครับเนาะว่าเพิ่น มีการทำงานเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งนะครับ นี่
อื
นี่
ม
เอาหาอิหยังครับ โอ
โอ้ย้
ยสวัสดีครับอ้าย อืม
โอ้ย บ่เคยเอาไปไว้ทางไหนนะ มันคือเอาไปไว้ทิ่มแล้ววะเนาะ
หาบ่เห็น
หมดลงไปหาดอกเด้
อืม
ข้อยบ่เคยเอาไปทิ่มนะคือจั่งใด ไปหาว่าแม่นน้อยๆเดียวเลย ได้ยินข่าวว่าเออตัวนี้มันมาเนาะข้อย ว่า เอ ที เอ็ม กับบัตรเครดิตนี่มัน เขาเจ้าขอมาพร้อมกันเนาะแต่ว่าไอ้บัตรนี่เขาจะสิได้
อืม
ได้มามัน รหัสมันนี่บัดนี้
อืมนี่หม้อหุงข้าว ซื้อมาจักร้อยครับนี่
ห้าสิบ ยูโร
ป๊าดหม้อใหญ่เลยเนาะ
อ่ะ มาซื้อมาซื้อนี่เลย
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะครับ
ตัว เดี๋ยวว่าจริง
<laughs>
เงินแล้วไปที่เอา
ตู้ผ้าตู้อัน นี้เราเราอยู่ผู้เดียวเนาะห้องนี้เนาะ
นางครับนางนางเส้นครับเส้นเส้นเส้น
เออ เป็นเป็นจั่งใดครับไอ้ เว้าเรื่องงานที่อยู่อยู่โปรตุเกสนี่ครับ
โอ้มันก็ คนละอย่างกันได้หนังคนละม้วนนะครับ
เงินเดือนเท่าใดให้ถามแหน่ครับ
เงินเดือนบ่
ครับ
เงินเดือนก็ เช่นได้ล่ะห้าร้อยเจ็ดร้อยนี่ละประมาณนี้ละยูโรเด้
เจ็ดร้อยยูโรเนาะ
แม่น
โอ้เจ็ดร้อยยูโร ไอ้ เคยเคยไปอิสราเอลบ่ครับ
ไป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 กับไปกับมาเนี่ย
ไปอิสราเอลแล้วก็มามามาโปรตุเกสนี่บ่
มามาโปรตุเกสนี่ละ
โอ้ อันอิสราเอลได้ได้
นี่
ได้เดือนเท่าใด แม่นหยังครับเออนี่ละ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 แม่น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 
เห็นไหม
แม่นแม่นแม่น ไอ้ได้เดือนเท่าใดครับอิสราเอล
อิสราเอลได้อยู่ได้ได้อยู่ มันก็ขึ้นแล้วแต่หนามันเด้หนาเทศโอ้หนาทั้งหนาเก็บหมากไม้นี่ก็สิได้อีกเดือน ก็ได้แพงอยู่ แต่ปกปกตินี่ถ้ามันได้ตามกลุ่มในงานนี่ก็ ก็โอเค
เท่าใดห้าพันเช็คบ่หรือว่าหกพัน
ได้ ห้าพันหรือหกพันหรือเจ็ดพันเช็คนี่ประมาณนี้
ได้ฮอดเจ็ดพันเช็คติครับ
ได้สวนพริกเด้
อืมเจ้าอยู่สวนพริกมาก่อนติ
สวนพริกสวนพริกแอปเปิล
อืม ครับ
เดือนละเด้ถ้า ช่วงเขาคัดเขาอันนี้ก็ สิอยู่ประมาณอยู่เก้าพันเช็ค
โอ
ถ้า
้
พวกใดบ่เล่น
หกหมื่นแล้วเนาะหกหมื่น
ถ้าพวกใดบ่เล่นจังซี้บ่เล่นบ่
บ่เที่ยว
บ่บ่ บ่ทุกอย่างนี่ก็คือว่ากินแต่ข้าว
เออ
แค่ทำแต่งานนี่สิได้อยู่หมื่นเช็ค
โอ
ภายใน้เดือนหนึ่งช่วงช่วงเก็บช่วง
ช่วง
ช่วงเก็บเด้อช่วงเก็บช่วงคัดช่วงทุกอย่างนี่สิมีโออยู่ช่วงนั้น
ช่วง โอ้ครับครับครับ
สิได้สิได้ช่วงนั้น
ก็พูดถึงว่า
ก็ได้อยู่เดือนละเจ็ดพันห้าพันได้อยู่
อืมส่งบ้านก็คือว่า
แล้วแต่ ส่งบ้านนี่
ห้าหมื่นหกหมื่นเนาะ
ประมาณนี้สามหมื่นสี่หมื่นถ้าพวกเรียนเด้
เออพวกเล่น
ถ้าพวกบ่เรียนนี่ก็เต็มเต็มเลยล่ะ
เก็บเงินอย่างเดียวก็คือว่าในห้าหมื่นหกหมื่นอยู่เนาะ
นะ นี่บัญชีผมสิเอาโอ้ยละเอาเข้าไว้ละ
ครับเออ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 
บัญชีผมนี่เงินล้านนี่
อืมไอ
ผมเอามานำอยู่
อันอิสราเอลนี่เพิ่นให้อยู่ได้จักปีครับ
ก็
สูงสุดมันอยู่ได้จักปีได้
ก็อยู่ไปได้ได้เรื่อยๆครับอันนี้หลานผมบ่ทันได้มาอยู่เท่าซุมื้อนี่
โอ
ไปก่อ้นผมอีก
เป็นจักปีเลย
เดี๋ยวนี้มันอยู่ได้อยู่ประมาณอยู่สิบกว่าปีละ
มา
เดี๋ยวนี้
เออเออครับครับครับ
ช่วงผมไปห้าปีสามเดือน
ห้าปีสามเดือนก็กลับมาเนาะ
แต่ว่าผมผมบ่ได้กลับมาช่วงห้าปีสามเดือนเนี่ยผมผมอยู่ห่วยอยู่เจ็ดปี
อยู่เจ็ดปี
เจ็ดปีกว่าเกือบแปดปีอยู่เด้
โอ้ครับครับครับจนว่าเราอยากกลับบ้านพุ่นละติ
จนไม่อยากกลับเลยครับผมมาเรื่องผู้หญิงก่อนเด้
โอ้ครับครับ
ผมมาทำบุญหาผู้เฒ่าสักวันเด้
โอ้มีมีธุระเนาะ
มีธุระ
มีธุระคือเลยเลยเลยกลับมาครับออกไปไปได้รอบเดียวเนาะ
ก็เลยกลับไปบ่ได้อีกแล้วนะ ก็ว่าก็ดีก็คือว่าถ้าไปหาเงินฮ้อนนี่ไปอิสราเอล
ครับ
ถ้าไปหาเงิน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 พวกฮ้อนๆนี่
ครับอันแล้วพูดถึงอากาศสภาพอากาศนี่มันร้อนบ่
อากาศเต อากาศเต
ร้อนบ่ร้อนคือบ้านเราบ่
โอ้ฮ้อนคักอากาศทางคุณแปรปรวนดีแปรปรวนคือจังอยู่ประเทศนี้นี่ก็คือว่าบ่ได้เครื่องแก่ดอก
อืม ครับ
ก็คือว่าบอกง่ายๆ
โปรตุเกสนี่คือว่าบ่ร้อนเนาะ
ประเทศนี้ก็คือว่าอุณหภูมินี่บ่หนีกันกับประเทศไทย
อืมมันมันออกร้อนร้อนหนาวๆจักหน่อยแต่ว่าบ่ถึงกับร้อนเนาะ
แม่น อยู่ อยู่พุ่นเนี่ยก็คือว่าทะเลทรายแก่นๆเลยแหละ
ครับ
ต้นไม้ต้นหยังก็สิบ่มีเลย
ครับอืม
นี่
ครับอันนี้อันนี้คือว่าที่หาเนาะเอกสารเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ครับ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 อันนี้เอกสารที่เราหาอยู่ครับงงๆแงบๆอยู่ไอ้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 ดิดเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ไอ้ดิดอ่าอันคันสมมุติว่าพี่น้องคนไทยเราอยากมาโปรตุเกสนี่มีหยังแนะนำเพิ่นบ่ครับ
ครับก็สิว่าแนะนำมันก็จังใดก็ผมก็บ่รู้ดอกก็คือว่าเส้นทางนี่เส้นเส้นทางนี่ถ้าผู้ใดคิดว่าคุยกันกับไอ้ทางบ้านแล้วนี่คิดว่าอยากมาก็โอเคอยู่ครับ
เป็นเป็นตามาบ่อันคำอันทางบ้านเพิ่นอยากถามว่าอันมาเป็นตามาบ่ประเทศโปรตุเกสนี่ในความคิดของอ้ายไหม
ก็ เป็นตามาอยู่ <laughs> เว้าเรื่องเป็นตามาแล้วก็เป็นตาอยู่พร้อม
เออ
ถ้าบ่ฮ้อนเรื่องเงินเด้
ถ้าบ่ฮ้อนเรื่องเงินคือหมายถึงว่าบ่มีหนี้มีสินเนาะ
อ่า บ่มีหนี้มีสินมีครอบครัวแฮ่งมาอยู่นี่แฮ่งดีครับ
อืม
บ่ตบ่ต่างกันกับไอ้ อากาศหรือต้นหมอกต้นไม้อิหยังในพื้นที่เขานี่ ถ้า ถ้ามันเรียกได้ก็มาอยู่ประเทศนี้แหละครับ
โอ้ประเทศนี้หมายถึงว่ามันก็มันก็ดีอยู่เนาะแต่ว่าคันคนบ่เป็นหนี้เป็นสินเนาะ
ดีครับดี แม่น
อ๋อครับผมครับ
ถ้ามาหาเงินฮ้อนนี่อย่ามาประเทศนี้ครับ
หาเงินฮ้อนนี่คือว่ามันมันเงินมันก็บ่พอเนาะ
แต่ว่าเงินค่าเงินเขาแพงอยู่แต่ค่าแรงนี่มันอยากถูก
ค่าแรงอยากถูกเนาะครับเนาะโอเคครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับผมครับผม